ไอดีเก่าบ่ได้
ลบหยังออกบ่ได้
อันนี้อาจารย์ลบให้หนูเด้ ลบพัน
หืม โอ้ย มันสิไปลบของผู้อื่นเป็นเนาะ มันต้อง
หนูจำของเจ้าของบ่ได้
มันต้องเข้ารหัสอันเจ้าของได้
หนูเข้าบ่ได้ อีพ่อเอาพุ่นบ่ อีพ่อเป่า
อ๋อ เออ เป่านี่ละ
เป่านี่ละ
อ่ะ ลอง พ่อลอง
ใส่หูฟังไป จวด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  ฟังหมอลำลำลองต่อ
ฮัลโหล เทส ฮัลโหล
พอบ่ เอาขึ้นอีกบ่
ค่ะ บ่ได้ยินเลยค่ะ
หืม บ่ได้ยิน
หูหนูบ่ดี
โย่
ค่ะ ได้ยินอยู่ค่ะ หูบ่ดีปานใดเด้อาจารย์เฒ่าค่ะ
โย่ เอา หมอลำว่าหูบ่ดีจังเนาะ เอ้า ไป จวด
โอ้ย ละเนาะ แล้วคิดฮอดเด้ คิดฮอดคนยังเห็นหน้า คิดฮอดดงนานา สังมากายเนาะเป็นเดิน แล้วพ่อแม่เอ๋ย สิไปหาน้อกูเอิ้นขึ้นมาไว กะบ่มีขึ้นมาไว กะบ่มีน้อยายน้อ โอ้ยนา โอ้ยน้อ ลันนา เออ เอาล่ะพ่อแม่เอ๋ย ล่ะคิดฮอดเด้ คิดฮอดตั้งแต่กี้ลมวีวีฤดูหนาว คิดฮอดคราวเดือน 12 อยู่นาคะนอนซุ่ม พอคุมมุมบ่ทันแจ้ง ย่องแย่งลุกจากบ่อน ตื่นออกจากบ่อนนอน ลงไฮ่นามัดข้าวยามมื้อเช้าบ่ถอย ค่ำมาเย็นจ้อยจ้อย หาไม้อ้อยดังไฟผิง กอไผ่ติงสีกันสนั่นเสียงหน่อไผ่ตอง หนองอยู่หน้าป่าขอน อ่อนซ้อนมันหน่อไหลหลัง จับมาขังไว้ปิ้งกินกับส้มบักถั่วปี ไผบ่มีขอกันกินก็ได้ เขาบ่แพงดอกแต่เก่า อีพ่อเอ๋ย ยามดำนาเกี่ยวข้าวบ่ทันแล้วก็ซอยกัน ประเพณียึดมั่นบ่เคยห่างนอจางหาย ย่างนำฮอยตายาย ตายายฮอดสิ่งของคะแนวใส่ บ บ่อึดดอกเด้อไม้สารกะบุงสารกะตา มุงเฮือนซานแม่นหญ้าแนวไฟฟ้าแม่นกระบองบ่มีรถดอกพี่น้องบ้านเรานอเขาเขียวหนทางเที่ยวยังหกป่าข้านอแก้มขาพจนาป่าไม่หุ่มงุ้มภูเขาอยู่เก้าลันอีพ่อเอ้ยเหลียวเบิ่งเป็นสัน สันในหันจังแม่นงามดินบ่เขินขาดน้ำอากาศก็สดใส คนก็หากินไปสู่วันคะแลงเศร้า ม่วนปูปลาหน้าเขาเป็นตาเอาเหลียวลง ทง ฝนฟ้าทรงนอบ่แรงน้องห่วยขันอวยไหลหอดย้ำหาหนอไม่ในป่ากะสางหลังหักหาเอาแคมทาง แคมทางย่างเมื่อกะพ่อตุ่มส่วนว่าเฟื่องไฟสุ่มย่อยุ่มหมากผีพวนแดงหวนหวนอยู่ตน เหลือล้นจังแม่นไหลหอนโอนต้นเอ็นเต้นอยู่ในป่าคณานับหาเก็บเห็ดเก็บหอนหาค้อนก็ยังได้ มีเห็ดไข่เห็ดผึ่งเทิงซุ่มเห็ดละงูอยู่น้ำโคกวางกวาง ขอนควงปลากระเจียวเที่ยวไปมา หาเก็บเห็ดเก็บหอนหาค้อนก็ยังได้ มีเห็ดไข่เห็ดผึ่งเทิงซุ่มเห็ดละงูอยู่น้ำโคกวางกวาง ขอนควงปลากระเจียวเที่ยวไปหน้ามาบ้านโคกโปงฟ้าน โคกโปงฟ้านด่านหินเฮ เอาไหมค่ะอยู่น้ำโคกกวางกวาง ขอนควงปลากระเจียวเที่ยวไปมาหน้าบ้านโคกปงฟ้านด่านหินแฮเดี๋ยวเบิ่งแฮ เดี๋ยวเบิ่งทางโคกคอยหัวควายแตกวุ่นวุ่นเล่มหญ้าแม่นสัวแซวคำมืดแล้วจังคอยอวยขึ้นเมื่อเสียงขอขีก
โปงเปงดัง โปงเปงดอนดังกวง
เอาไหมค่ะอาจารย์เสียงขอขีกโปงเปง เสียงขอขีกโปงเปง
เปงคือ ดอน
เสียงขอขีกโปงเปงดอนนอดังกอง
เออ
ตรงเต็งดอก
เดี๋ยวเบิ่งทางโคคอยหัวควายแตกบึนบึนเล่มหญ้าแม่นสัวแซว คำมืดแล้วจังคอยอวยขึ้นเมื่อเสียงขอขีกโปงเปงดอนนอดังกองสากุณามันห้องขอทองกะนั้น นี่ นกขี้ทีห้องอยู่ถือถือตึง ตึงเต้นหมูกะแต่ซุ่มที่เขียวที่แหล่บ่ทนกินเพิ่นห่างบวง
ห่างควงครับ
สัตว์สามาถือกบวงหมานได้หอดใจหัว
ห่างควง ควง
ห่างควงห่างควง
ห่างควงโอ้ห่างควงบ่มันห่างบวงเนาะ
ควง
อากูนามันห้องเขาทองกะนั้น นี้ นกขี้ทีห้องอยู่ถือถือตึง ตึงเต้นหมูกะแต ซุ่มที่เขียวทิดแหลบ่ทนกินเพิ่นห่างควงสักสามาสิกบวงหมานได้หอดไก่ขัวขากอยู่ตัวแต่กี้ได้อยู่ชนบท คนกะใจงาม งดซื้อตรงนอกของที่สนุกกินสนุกเล่นเหตุ12ของแต่เก่า มือนี่นำมาเราพ่อได้ฟังได้ฟ้อนโอ้ยพ่อได้ย้อน แม่นใส่แขนโอ้ยพ่อได้ย้อนแม่นใส่แขนเด้อแฟนแฟนเอ้ยโอ้โอ้ย โอ้ยนาโอ้ยน้อ นั่นนา
จบบ่ จบบ่ <coughs> เอาก่อนต่อไป
มีอีกก้อนสองบ่
บ่มีก่อนเดียวเด้เนาะพ่อ
ก้อนเดียวเลย
โอ้ย
อาจารย์ฟังหมองได้สิแก่ตีให้หนูแน่
บ่มีหม่องตีแล้วเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวบ่ลำใหญ่บ่แห้งละ
โอ้ย ละน้อ
มันบ่มีหม่องแก้ได้คันมีหม่องแก้แก้
บ่มีหมองตกนะ
คันมีหม่องแก้แก้ตั้งแต่อันแก้ตั้งแต่ลำไปพุ่น
มันต้องหยุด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 เลยว่ะ
เออคันมีหม่องแก้บอกให้เศร้าตั้งแต่พุ่นแล้ว เอาละ โพดละละ
อัดไปหลายมันสิมั่วบ่ค่ะ
เออแห้งท่าแห้งเปื่อย
ยังถ่ายยังเปื่อยอาจารย์เปิดฟังก็ดูค่ะ
พญาเตรียมใส่
ใจแค้นก่อน
แค้นไปโหลดครับ
อ๋อ
ใส่แค้นไปโหลดฟังน้ำกัน
โอ้หนึ่งหันเป็นไก่ซื่อๆ
แค้นไอ้
อ๋อ
โอ้ยบอกคือยังบ่เคยลำอยู่
อุ้ยหนูบ่ค่อยได้อันนี้อีหลีเลยค่ะหนูโดนๆห่วยจักปีละฮือจังส่วนมากวิตะล่ำเฮ็ดให้ผ้าโอ้ยพอขอโทษ
สร้างเป็น
อัน พระสงฆ์องค์เจ้าเพิ่นขอมาหนูก็ต้องได้ลำ
ก็ลำแล้วว่าใส่แค้นที่บ้านนี้ หมอลำดังเดชอุดมเอาลูกหน่อยอยู่
มาเด้อมาเด้อมาเล่นเด้อ
อันซ่อนผู้ใดลูกหน่อย
เล่นขี่ปะเทาเนาะผู้ลางคนก็ได้มีสุข
ลูกสาวเพิ่นผมยาวตกกลางหลังพุ่นเกิดมา3
เออ
มื้อผมยาวตกกลางลำ
อืม
เออมา
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
อ้าวทำไม
โอ้ย ละโน แล้วคิดฮอดเด้ คิดฮอดคนยังเห็นหน้า คิดฮอดดงนานาสังมากายนอเป็นเดิน แล้วพ่อแม่เอ๋ยสิไปหานอผูกเอิญขึ้นมาไว้ กาบ่มีขึ้นมาไว้ กาบ่มีน้อยายน้อ โอ้ยนาโอ้ยน้อ
ซ้ำนี่เราเจ้าก็เป็นอาจารย์เขาแล้วซุมื้อนี้ แต่ว่าลำคือเจ้ามันหายากแล้ว
ลันนา
บ่ให้ บ่ให้เป็นอีกคนลำซุมื้อบ่เป็นเด้ น้อยซ้ำ40นี่ยังลำบ่เป็น
เอาล่ะพ่อแม่เอ๋ยล่ะคิดฮอดเด้คิดฮอดตั้งแต่กี้ลมวีวีฤดูหนาวคิดฮอดข้าวเดือน12อยู่นาขนอนสุ่ม พอคุมนุ่มบ่ทันแจ้งย่องแย่งลูกจากบอน
ยองแยงเนี่ย
ตื่นออกจากบอนนอนลง
ฮะ
ยองแยง
ให้หน้ามัดเข่ายามมือเศร้าอยู่บ่
จะแก่
เออยองแยง
ถอย คำมาเห็น
แก่เด้อ
อันนี้ยองแยง
จ้อยจ้อยหาไม่อ้อยดังไฟผิง
ยองแยงลูกจากบอลมันบ่
ยองแยง
ก่อไผ่ติงสีกันสนั่นเสียงหนอพาย ตอง
เสียงพาไพ่ต้อง
น้องอยู่หน้าป่าก่อนก่อนซ้อนมันนอ
ถือว่า
พาไพ่
ไหลลังจับมาขังใบปิ่งกินกับสมบักทั่วปี
พระหันมันสีไพ่มัน
ไผบ่มีขอกันกินก็ได้เขาบ่แพงดอกแต่เก่าอีพ่อเอ้ยยามดำนาเกี่ยวเขาบ่ทันแล้วก็ซอยกันประเพณียึดมันบ่เคยห่างนอจางหายอย่างน้ำห้อยตายาย
ฟังดีๆเด้อผู้ใดสิแก่
ตายายหอดสิ่งของคะแนวใส่ บ่อึดดอกเด้อไม่สารกะบุงสารกะตา มุงเฮือนซานแม่นหญ้าแนวไฟฟ้าแม่นกะบองบ่มีรถดอกพี่น้องบ้านเรานอเขาเขียวหนทางเที่ยวยังหกป่าข้านอแก้มขาพจนาป่าไม่ห่มงุ้มภูเขาอยู่เก้าลันอีพ่อเอ้ยเดี๋ยวเบิ่งเป็นสัน สันในหันจังแม่นงามดินบ่เขินขาดน้ำอากาศก็สดใส คนก็หากินไปสู่วันคะแลงเศร้า ม้วนปูปลาหน้าเขาเป็นตาเอา เหลียวลง ทง ฝนฟ้าทรงนอบ่แรงน้องห่วยขันอวยไหลหอดยำหาหน่อไม้ในป่ากะสางหลังหักขาวแคมทาง แคมทางย่างเมื่อกะพ่อตุ่มส่วนว่าเฟื่องไฟสุ่มย่อยุ่มหมากผีพวน แดงหวนหวนอยู่ต้น เหลือล้นจังแม่นหลาย ฮ้อนโอนต้นเอ็นเต้นอยู่ในป่าคะนานับ หาเก็บเห็ดเก็บหอนหาบค้อนก็ยังได้ มีเห็ดไข่เห็ดเผิ้งเทิงซุมเห็ดละโงก อยู่นำโคกกวางกวาง ขอนขวงป่ากระเจียว เที่ยวไปมาหน้าบ้านโคกปงฟ้านด่านหินแห่ เหลียวเบิ่งแน่ เหลียวเบิ่งทางโคกคอย งัวควายแตกบึนบึนเล็มหญ้าแม่นสัวแซว ค่ำมืดแล้วจังค่อยอวยขึ้นเมือ เสียงขอขีกโกงเปงดอนนอดังกอง สักกุณามันฮ้องขอทองกะนั้นนี่ นกขี้ทีฮ้องอยู่ถือถือตึง ติงตินหมู่กะแต ซุ่มที่เขียวทิดแหลบ่ทนกินเพิ่นห่างกวง
ตึงตังเต้น
สักสามาที่
ฮะ
ตึงตังเต้น
กวงหมานได้หอดไก่ขัว คักอยู่ตัวแต่กี้ได้อยู่ชนบท คนกะใจงาม งดซื้อตรงนอกคงที่ สนุกกินสนุกเล่นเฮ็ด12ของแต่เก่า มือนี้นำมาเราพ่อได้ฟังได้ฟ้อนโอ้ยพ่อได้ย้อน แม่นใส่แขนโอ้ยพ่อได้ย้อน
สามบอน
แม่นใส่แขนเด้อแฟนแฟน
ยองแยง
โอ้
กับพับพาย
โอ้ ย
กับตึงตัง
โอ้ยนาโอ้ยนอ ลัน
สามบอนครับ
มองได้ไหม
ยองแยง
ยองแยง
เออพ่อพญแต้ม
มันย่องมัน
ยองแยงเลย
นี่มันมาหันมันย่องแย่งกันวะ
ยองแยงเนาะ
ยองแยง ยองแยงลูกนะ
ยองแยง
ยองแยง
ยองแยงลูกแล้วก็
พับพาย
คิดฮอดข้าวเดือน12อยู่นาคะนอนสุ่ม
พับพายพับพายลูก พับพาย เสียงพับพาย
พ่อคุณนุ่มบ่ท่านแจ้งย่องแย่งลูกจากบอน
ตึงตังเต้นตึงตังเต้น
ตึง
นี่ตัวนี้มองนึงกันบ่เอา
พ่อคุณนุ่มบ่ท่านแจ้งย่องแย่งลูกจากบอน
ตัวนี้เนาะ
ครับ
ยองแยง
ย่องแยงลูกจากบอล
ค่ะ
เอ้ยเบิ่งยับให้ขึ้นให้นะเดี๋ยวสิยับให้
กับบัตรโอ
บัดโอบ่
ค่ะบัตรโอยโอ้โอยบ่ม่วนแฮง
เอาไหม
จ้ะ
อ้าวแก้ไขกันไป เอาบัดโอไหมมันบ่
ค่ะ โอ้ยแล้วก็จังมาสอมม่วนนั่น
โอ้ยแต่ทั้งหน้าอย่างเดียวได้เนาะ
ค่ะอันวักโอยมันนะคะ
บ่หลายเนาะ โอ้ใครอ่ะ
วักโอยโอยแล้วก็เดินก่อนแล้ว คือขันวักหนึ่งนะคะอาจารย์ลงวักหนึ่งแล้วก็จังย้ายน่ะนะนั่นละ
โอเคโอเค
นั่นละวักนั่นละบ่ม่วนนัว
โอเคเอามา
โอ้ย ละนอ ละคิดหอดเด้คิดหอดคนยังเห็นหน้า คิดหอดดงนานา สังมากายนอเป็นเดิน แล้วพ่อแม่เอ๋ยสิไปหานอกูเอินขึ้นมาไว กาบ่มีขึ้นมาไว กาบ่มีหนอยายหนอ โอ้ยนา โอ้ยหนอ ลันนา
โอเค บัดนี้ไปแก้อันย่องแยงอันนั้นบ่
ยองแยง ค่ะ
ไปแก้ย่องแยง แก้ย่องแยง
พ่อคุ้มเดือน12อยู่นะขนอนสุ่ม พ่อคุ้มนุ่มบ่ท่านแจ้งย่องแย่งลูกจากบอนย่องแยงค่ะ
เออตัวนี้เนาะ
ค่ะ
อ้าวแก้
หอดข้าวเดือน12อยู่นะขนอนสุ่มพ่อคุ้มนุ่มบ่ท่านแจ้งย่องแยงลูกจากบอน
แล้ว
โอเคเดี๋ยวกันเด้อ
อ่อนซะ
แม่พญาเตรียมล่ำอีกแล้ว
แงลูกจากบอน ตื่นออกจากบอนโหนลงสุ่มพ่อคุ้มนุ่มบ่ท่านแจ้งยองแยงลูกจากบอน
อ้าวมองได้อีก
ผ้าพ่าย
พระพาย
อยู่ไกลบ่
อันต่อมาอีกสองวรรคค่ะ มีรถดอกพี่น้องบ้านเรานอกเขาเขียวยับขึ้นอีกค่ะต่อกันลงมานิดเดียวค่ะอาจารย์
อ๋อ
ต่อจากกินกับสมบักทั่วปี
บอค่ะยับขึ้นอีกยับขึ้นอีกค่ะต่อ
ไผ ให้หน้ามัดเขาย่างมือเศร้าอยู่บ่ถอย
ยับขึ้นอีกค่ะ
คำมา
อันไต่ยองแยงนิดเดียวค่ะ
จากบอน ตื่นออกจากบอนโหนลงให้หน้ามัดเขาย่างมือเศร้าอยู่บ่ถอยคำมาเย็นจ่อยจ่อยหาไม่อ้อยดังไฟผิ งก่อไผ่ติงสีกันสนั่นเสียงหนอพาย
นี่ละ
ตอง
นั้นเสียงพอไพ่ตองเนี่ย
น้องอยู่นะ
แต่นั้นเสียงพระไพ่
สนั่นเสียงพระพายตองค่ะ นี่แหละค่ะกอไผ่คำมาเย็นจอยจอยหาไม่อ้อยดังไฟผิงกอไผ่ติงสีกันสนัง
นี่
บ่ถอยคำมาเย็นจอยจอยหาไม่อ้อยดังไฟผิงกอไผ่ติงสีกันสนังเสียงพระพาย ตอง
เอาแล้ว
ถือบ่อาจารย์
เธอก็
โอเคมอง
ยังอยู่บนตึงตังกระแตเต็น
ตึงตังค่ะ น้องอยู่หน้าป่าก่อนอ่อนซ้อนมัน
อยู่ไกลบ่
ไกลอยู่
เดี๋ยวไกลเติบอยู่ค่ะ
เกือบจบผุนกันซะ
บึนเล่มหญ้าแม่นสัวแซวคำมืดแล้วจังคอยอวยขึ้นเมื่อเสียงขอขีกโปงเปงดอนนอดังกองสักกูนามันห้องขอทองกะนั้น นี่ นกขี้ทีห้องอยู่ถือถือตึง ตึงเต้นหมูกะแต
เออนี่ละตึงตังเต้น
นี่ตึง
ตึงตังเต้นหมูกะแตเดี๋ยวค่ะหนูเติม
ตึง ตึงตังเต้น
เออ
หนูเติมก่อนพอ
ครับครับ
ตึงตังเต้นเนาะ
ครับ
ตึงตังเต้นหมู่กระแตวะ
ตึงตังเต้นหมูกะแตค่ะอ้าว นี่ หน้ามันห้องขอทองกะนั้น นี่ ขี้ห้องอยู่ถือถือตึง ตึงเต้นหมูกะแต
ตึงตังครับ
ลูกขี้
เอาตั้งแต่นกกี่ที่พุ่นละ
ค่ะเอาตะนุขี้ทีค่ะนอดังกองสักกูนามันห้องขอทองกะนั้น นี่ นกขี้ทีห้องอยู่ถือถือตึง ตึงเต้นหมู
ตึงตัง
ตึงตังเต้นหมูกะแต
ตึงตึง
ทำไมค่ะ ดังกองสักกูนามันห้องขอทองกะนั้น นี่นกขี้ทีห้องอยู่ถือถือตึง ตึงตังเต้นหมูกะแต
โอเค
โอเคแมันบ่
โอเคครับ
ค่ะ
โอเค
อาจารย์แล้ว
เบิดหมองแล้วแมันบ่
ครับครับเพื่อนละครับ
โอเคเบิดหมองแล้ว
ซุ่มที่เขียวทิดแหล่บ่ทนกินเพิ่นห่างควงสัตว์สามาสิกลุ
ม่วนโลกโซฟา
โอ้ย
ม่วน
ละน้อ ละคิดฮอดเด้คิดฮอดคนยังเห็นหน้า
เจ้าหรอกเขา
คิดฮอดดงนานา
เบิ่งในเฟซก็
สังมากายนอเป็นเดิน
ล่ำเลย
แล้วพ่อแม่เอ๋ยสิไปหานอกูเอินขึ้นมา ไว้ กะบ่มีขึ้นมาไว้ กะบ่มีหนอยายหนอ โอ้ยนา โอ้ยหนอ ลันนา
ครับ หลังจากหมอลำลำแล้วก็พากันหนีออกไปทางนอกละบาดนี้ เอา อีดิตงานต่อครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ ที่กำลังหลงเข้ามาเบิ่งอยู่ในตอนนี้ครับ ตอนนี้ก็ มื้อนี้ก็อัดงานเสียงหมอลำครับ มีหมอลำโสภา พิมมะศรี หมอลำแม่กองแพง แม่กองแพง นามสกุลเพิ่นอีหยังเนาะครับ แล้วก็อีกผู้หนึ่ง อีกผู้หนึ่งที่ถ่ายอยู่ข้างนอก ที่ถ่ายอยู่ข้างนอกก็เป็นหมอลำปทุมมาครับ ก็เป็นเจ้าเก่าเจ้าประจำนะครับ พากันสร้างสรรค์งานศิลป์จากดินแดนที่ราบสูงครับ สร้างเสียงหมอลำให้ยัง ให้อยู่กับบ้านเฮาไปตลอดครับ ผมธวัชชัย รัตนกุลครับ เจ้าของห้องบันทึกเสียงคนหลังฉาก เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานกันไปครับ ตามภาษา ตามภาษาคนอีสานบ้านเฮาที่ยังฮักในเสียงแคน ฮักในเสียงลำอยู่ครับ แนวอื่นก็เฮ็ดอยู่เด้อ เพลงจั่งซี้ก็เฮ็ดอยู่คือกันครับ รับเฮ็ดคือกัน แต่ว่าส่วนใหญ่เรื่องเฮ็ดเพลงนะ ผมบ่ค่อยได้ไลฟ์สดปานใด เนื่องจากก็มันก็สิติดปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์ เรื่องวิธีการโปรโมทของเพิ่น ส่วนหมอลำนี่กับทีมของอาจารย์บุญกองเนี่ย ส่ำว่าเป็นทีมเดียวกันนะครับ ก็จั่งว่าไลฟ์สดให้เบิ่งสิดูแน่ครับ สิได้เบิ่งการฮ้องการลำสิดูแน่ คิดฮอดคิดถึงกันยามวันเสาร์วันอาทิตย์วันหยุดครับ
เออ เอาล่ะพ่อแม่
ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาเบิ่งเข้ามาชมครับ ตอนนี้หมอลำออกไปแล้ว ผมกำลังนั่งอีดิตอยู่
นอนซุ่ม พ่อคุมนุ่มบ่ทันแจ้ง ยองแยงลุกจากบ่อน ตื่นออกจากบ่อนนอน ลงไฮ่นามัดข้าวยามมื้อเช้าอยู่บ่ถอย ค่ำมาเย็นจ้อยจ้อย หาไม้อ้อยดังไฟผิง กอไผ่ติงสีกันสนั่งเสียงพระพายตอง น้องอยู่หน้าป่าขอนอ่อนซ้อนมันนอไหลหลัง จับมาขังไว้ปิ้งกินกับส้มบักถั่วปี ไผบ่มีขอกันกินก็ได้ เขาบ่แพ้ นกขี้ถี่ฮ้องอยู่ถืดถืดตึง ลัน
ครับ ผู้ที่ให้เสียงแคนมื้อนี้ก็อาจารย์แต้ม ยอดมาลีครับ พ่อแต้ม พ่อแต้ม หมอแคนระดับต้นๆ ของเมืองอุบลอีกผู้หนึ่งแหละครับ ในเรื่องของการร้องการลำ บ่ว่าสิเป็นลำลอง ลำทำนองใดก็แล้วแต่ครับ เอา ผมอัดแล้วล่ะเด้อ ทางนี้ ผู้ใดสิเข้ามาลำต่อก็เข้ามา ฮอดคิวผู้ใดบาดนี่ เอา จักหน่อยก็สิไลฟ์สดไปเรื่อยๆ แล้วครับ สำหรับมื้อนี้ ว่างเว้นจากภารกิจการงานแนวอื่นแนวใดก็เที่ยวมาเบิ่ง แวะมาเบิ่งกันครับ ผู้ใดไกลไปไกลมาครับ จากห้องบันทึกเสียงคนหลังฉากครับ ผมธวัชชัย รัตนกุลครับ เบิ่งแยงกันอยู่ในช่วงนี้ มีหมอลำดีๆ ให้ฟังกันสดๆ ครับ ก็บางทีการไลฟ์สดก็เฮ็ดเวียกไปนำ ก็พอได้เบิ่งได้แยงกันไปครับ พอได้เห็นหน้าเห็นตากัน แต่ว่าบ่ค่อยได้เว้าได้คุยกันดอก <laughs> เนื่องจากก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานกันอยู่ครับ จักหน่อยจั่งเบิ่งกันอีกเทื่อหนึ่งเนาะ กับหมอลำผู้ต่อไป